ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนนะครับ แมสสีฟ้า นี่เป็นไงครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่โรบินสันนะครับ โรบินสัน สมุทรปราการนะครับ อ่า มาห้าผู้จัดการนะครับ มาฉีด วัคซีนนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับ มา walk in ได้เลยตลอดเดือน นะครับผมที่ โรบินสันสมุทรปราการนะครับ ส่วนคนบอกครับ อ่าคุณแล้วครับ ในเครื่องมองซีวัคซีนนะครับ มา walk in ได้เลยครับเพื่อว่าเตรียมบัตรประชาชนมานะครับ แล้วก็ ขอมาฉีดได้เลยครับ ผมจะเป็นพวก อ่าไฟเซอร์หรือว่าเมอร์นานะครับนะ อยู่หม่องนี้ครับผมชั้นสามโรบินสันครับผม เข้ามาได้เลยนะครับ ตลอดเดือน ตั้งแต่ สิบโมงฮอดบ่ายสามนะครับ มา walk in ได้เลยนะครับ ที่ห้างโรบินสัน สมุทรปราการ ครับผม แล้วส่วนข้างหลังผมนี่จะเป็นลั่น โรลเลอร์เบดเอ่อหรือว่าสเก็ตที่มีล้อนะครับเด็กหน่อยเขาเล่นไปเฮ้าไปเบิ่งกันปะ ไป ไปดูกันเลยว่าเด็กหน่อยเขาเล่นไหนนะครับนะ อ่าไปเดี๋ยวเบิ่งกันครับผม อันนี้เป็นราคานะครับ ของสเก็ต อ่าสเก็ตบอร์ดนะครับ นี่รองเท้านะครับ เป็นราคาครับผมส่วนเด็กน้อยเขาเล่นกันไป นี่ครับ อันนี้เป็นโรลเลอร์เบดหรือว่าสเก็ตที่มีล้อนะครับ นี่รองเท้ามีล้อนะครับ วันหยุดครับผม อันนี้น่าจะเป็นให้เซา อ่าให้เซาเล่นได้นะครับ เป็นพื้นปูนนะครับ พื้นปูน นี่ครับผม พื้นกระเบื้องเลยพื้นกระเบื้องปูนกระเบื้อง พวก safety ตามเสาก็มีนะครับนี่ เป็นพวกแบบนุ่มๆครับผมบ่ต้องย่านกันกระแทก นี่ครับผม ของผู้ใหญ่ก็น่าจะมีนะครับ นี่เป็นของเด็กน้อย เข้าไป นี่เป็นลานครับผม รองเท้างามๆสีชมพูก็มีครับหลากสไตล์ครับผม ส่วนฝั่งปุ่นจะเป็นไฮเซานะครับ นะครับ เพียบเลยครับผม นี่เป็นข้อกฎระเบียบต่างๆนะครับ นี่ครับ โรลเลอร์สเก็ตสเก็ตบอร์ด งามๆเลยครับผมโรลเลอร์สเก็ตนะครับ อยู่ชั้นสามโรบินสันนะครับผู้ใดอยากจะลองมา เล่นก็มาเล่นได้นะครับอืมนะครับ อ่า แลนแบบมีล้อเลยครับผม โรลเลอร์เบลดนะสมัยก่อนที่เขาเอิ้นกันนะครับ ครับผม เดี๋ยวบรรยากาศฉีดวัคซีนฝั่งพุ่นนี่เดี๋ยวผมจะไปเบิ้งเอ่อพาไปเบิ้งนะครับเด้อว่าคนมา walk in ฉีดวัคซีนหลายปานใดครับผมไปไปเบิ้งกันครับ นี่ครับมา walk in ได้เลยครับผมฉีดวัคซีนนะครับ โรบินสันชั้นสามนะครับสมุทรปราการครับผมนี่ ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นานะครับ มาได้เลยครับผม เด็กน้อยก็มีนะครับเด็กน้อยก็รับสิทธิ์ด้วยกันครับผม เด็กน้อยผู้เฒ่าก็มีมา walk in ได้เลยเตรียมบัตรประชาชนมาใบเดียวครับผม แล้วก็มาฉีด ตลอดเดือนสิงหานะครับนะโอเคครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับอ่า พาผู้จัดการมาฉีดวัคซีนตอนนี้ฉีดเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่นั่งสังเกตอาการครับผม กะ ชวนเชิญนะครับผู้ใดท่านได้ฉีดวัคซีนนะครับ walk in นะครับเข็มสี่เข็มห้านะครับเข็มสองเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามมาได้เบิดนะครับ ที่ห้างโรบินสัน สมุทรปราการครับผมอยู่ติดกับแพร่กษาเลยเนี่ยครับผมอยู่ใกล้ๆมอง ของพักพี่ไส้ผมครับ อ่าโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย มาโซมาฮิว